สวัสดีครับเด็กๆทุกคนสำหรับวันนี้นะครับก็มาพบกับมาสเตอร์สไนมีนารัตน์หรือมาสเตอร์ปอนั่นเองนะครับสอนในรายวิชานาฏศิลป์ป .5 นะครับสำหรับวันนี้นะครับนักเรียนทุกคนเราจะมาพบกันในบทเรียนเรื่อง การชมการแสดงนาฏศิลป์ไทยในหัวข้อที่ว่า มารยาทในการชมการแสดง การถ่ายทอดอารมณ์และความรู้สึกนั่นเองนะครับถ้านักเรียนทุกคนพร้อมแล้ว เราไปเรียนรู้พร้อมๆกันเลย
แต่ก่อนอื่นนะครับนักเรียนก่อนที่เราจะไปเริ่มเรียนรู้กันนะครับมาสเตอร์ได้มีคำถามและวีดิทัศน์มาให้นักเรียนชมนะครับคำถามมีอยู่ว่า หลังจากนักเรียนนะครับได้ชมการแสดงชุดนี้แล้ว นักเรียนรู้สึกอย่างไรนะครับถ้านักเรียนทุกคนพร้อมแล้ว เราไปชมวีดิทัศน์กันเลย เป็นอย่างไรกันบ้างครับเด็กๆทุกคน พอจะตอบกันได้บ้างไหมเอ่ย เดี๋ยวเราไปดูแนวคำตอบกันเลยนะครับ แนวคำตอบมีอยู่ว่า การแสดงชุดนี้นะครับ หลังจากชมการแสดงเสร็จแล้วจะรู้สึกผ่อนคลายความตึงเครียด สื่อถึงธรรมชาติ ทำให้เกิดความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับการแสดงนาฏศิลป์ไทย ทำให้ได้รับความรู้เรื่องศิลปะพื้นบ้านและวัฒนธรรมนั่นเอง ถ้านักเรียนทุกคนพร้อมแล้ว เราไปเรียนรู้ สำหรับหัวข้อมารยาทในการชมการแสดงนะครับ มารยาทในการชมการแสดงนะครับ มีดังนี้ครับนักเรียน 1. แต่งกายให้สุภาพเรียบร้อย 2. มาถึงสถานที่แสดงก่อนที่การแสดงจะเริ่มขึ้น 3. ศึกษากำหนดการแสดงและข้อมูลของการแสดงแต่ละชุดจากเอกสารที่ทางสถานที่จัดงานแจก เพื่อเป็นแนวทางในการชมการแสดงให้เกิดความเข้าใจมากยิ่งขึ้นนะครับ 4. ชมการแสดงด้วยความตั้งใจ ไม่ปฏิบัติตนเป็นการรบกวนผู้อื่นครับ ต่อไปนะครับนักเรียนในหัวข้อการถ่ายทอดอารมณ์ ความรู้สึกนะครับ ในการแสดงนาฏศิลป์ไทยนะครับ การถ่ายทอดอารมณ์ความรู้สึก เป็นการสื่อสารระหว่างผู้แสดงและผู้ชม โดยการแสดงนะครับออกทางสีหน้า ท่าทางการเคลื่อนไหว คำพูด บทร้อง บทเพลง เป็นต้นนะครับ เพื่อเป็นการสื่อสารให้ผู้ชมรับรู้ ซึ่งมีความสำคัญดังนี้ครับ 1. เพื่อสื่อให้ผู้ชมมีความเข้าใจ หรือมีอารมณ์ร่วมในการแสดงที่ชม ถึงแม้ว่าผู้ชมจะมาจากสภาพแวดล้อมที่แตกต่างกัน ก็สามารถเข้าใจตรงกันได้นั่นเองครับ 2. การถ่ายทอดอารมณ์และความรู้สึกควรเป็นการแสดงที่มีความชัดเจน เข้าใจง่าย ไม่มีความซับซ้อน ช่วยให้ผู้ชมเกิดความซาบซึ้งและประทับใจในการแสดงครับ นอกจาก2ข้อที่เอ่ยมานะครับ นอกจากนี้ในการถ่ายทอดอารมณ์ความรู้สึกนะครับ ยังสามารถทำให้การแสดงบางชนิดที่ต้องใช้อุปกรณ์ประกอบการแสดง เช่น การแสดงหุ่นกระบอกนะครับ การแสดงนะครับสามารถแสดงออกมาคล้ายกับสิ่งมีชีวิต ทำให้ผู้ชมเกิดความสนุกสนานและประทับใจได้ยิ่งขึ้นครับ
เป็นอย่างไรกันบ้างครับเด็กๆทุกคน พอจะจำกันได้บ้างไหมเอ่ย เดี๋ยวเรามาสรุปและทบทวนกันอีกหนึ่งครั้งนะครับ การชมการแสดงนาฏศิลป์ไทยนะครับ ในหัวข้อเรื่อง หลักการชมการแสดงนาฏศิลป์ไทย เรื่องมารยาทในการชมการแสดงนะครับ มารยาทในการชมการแสดงนะครับหนึ่งเลยนะครับนักเรียนจะต้องเป็นผู้ที่แต่งกายสุภาพเรียบร้อย 2. มาถึงก่อนที่การแสดงจะเริ่มขึ้น 3. ศึกษากำหนดการการแสดง และข้อมูลของการแสดงแต่ละชุดการแสดงนะครับ จากเอกสารที่ทางสถานที่จัดงานแจกให้นั่นเอง เพื่อเป็นแนวทางในการชมการแสดงให้เข้าใจมากยิ่งขึ้นนะครับ 4. ครับ ชมการแสดงด้วยความตั้งใจไม่ปฏิบัติตนเป็นการรบกวนผู้อื่นนั่นเองนะครับ ต่อไปนะครับ หัวข้อเรื่อง การถ่ายทอดอารมณ์และความรู้สึกนั่นเอง การถ่ายทอดอารมณ์และความรู้สึกนะครับ เป็นการสื่อสารระหว่างผู้แสดงด้วยการแสดงออกทางสีหน้า ท่าทาง ท่าทางการเคลื่อนไหว คำพูด บทร้อง บทเพลง เป็นต้นนะครับ เพื่อให้ผู้ชมนะครับได้รับรู้ มีความเข้าใจและอารมณ์ร่วมกับการแสดงนั่นเองสำหรับวันนี้นะครับมาสเตอร์ขอลาไปก่อน แล้วเราพบกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ